ค่ะ งั้นก็ขออนุญาตเรียนถามต่อค่ะท่านค่ะ ต้องบอกว่าจากประสบการณ์ของท่านเนี่ยต้องบอกว่ามีประสบการณ์ที่เข้าใจแล้วก็มองเห็นเรื่องราวความเป็นมาของความสัมพันธ์ของชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชามาโดยตลอด ทีนี้ณปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ ท่านคิดว่าเรื่องอะไรที่เราควรจะเร่งแก้ไข หรือว่าบริเวณที่เป็นเขตแดนชายแดนตรงนั้นนะคะควรจะจัดการในเรื่องอะไรบ้างคะท่าน
เออขอบคุณป้าเลยนี่ผมอยากพูดมานานแล้วนะ
<laughs>
ปัญหาเนี่ยนะตามแนวชายแดนเนี่ยระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยทั้งๆที่มันมี
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นี่คือบันทึกความเข้าใจร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชา
ค่ะ
ซึ่งทำในรัฐบาลชวนสองซึ่งคุณสุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยเป็นคนไปลงนามไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ค่ะ
สี่สิบสาม เนี่ยนะเป็นการลงนามเพื่อไปทำการสำรวจแล้วก็เอาหลักเขตซึ่งไทยเนี่ยทำกับฝรั่งเศสในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยไม่เคยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับกัมพูชานะ
ค่ะ
ไทยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับฝรั่งเศสเท่านั้น เพราะประเทศกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านะครับที่จะตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศสลาดของประเทศไทยนะครับ
อ
ตั้งแต่รัชืกาลที่หนึ่ง
ม ค่ะ
เสร็จแล้วไทยก็ต้องมาเสียให้กับฝรั่งเศส เห็นไหม ฝรั่งเศสมันเป็นเมืองขึ้นทั้งไทยทั้งฝรั่งเศส แต่พอพอพอสี่พอพศสองสี่แปดเก้าถ้าจำไม่ผิด ฝรั่งเศสให้เอกราชกับกัมพูชา กัมพูชามันก็เลยได้สนธิสัญญาเนี้ยไปด้วยไงครับ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วคราวนี้มันมีหลักเขตที่มันมีการย้าย เพราะว่ามันมีการทำไม้นะ นักการเมืองไทยเนี่ยมันไปทำไม้นะ มันก็ย้ายหลักเขตเข้าไปในกัมพูชาเพื่อมันจะได้ตัดลึกเข้าไป พอมันตัดไม้ในกัมพูชาหมด
ค่ะ
มันก็ย้ายเข้ามาในเขตประเทศไทย มันก็กลับมาตัดไม้ตามในชายแดนไทยอีก นี่ก็คือความระยำของนักการเมืองไทยื
อืม อ ม
นะ มันก็เลยเป็นหลักเขตมันหายไปไปหลายหลัก ดังนั้นเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ก็คือให้สำรวจแล้วก็เอาหลักเขตไปปักในจุดเดิมที่ไทยกับฝรั่งเศสเคยทำสนธิสัญญาแบ่งเขตแดนเอาไว้
ค่ะ
แต่ดูนะครับตั้งแต่ปี สองห้าสี่สาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มันไม่ยอมทำให้สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผู้นำผู้มีอำนาจทั้งสองประเทศ
ค่ะ
มันต้องการให้เป็นพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิทับซ้อนเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้เป็นพื้นที่ที่ห้ามใครเข้า นะทั้งฝ่ายไทยมันก็จะได้เป็นพื้นที่ที่จะไว้หาประโยชน์กัมพูชามันก็เหมือนกันแต่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันมันมันเสียเปรียบตรงนี้ไอ้ผู้นำไทยเนี่ยมันยอมให้เสียดินแดนไปบอกกัมพูชามึงยึดก็ยึดไปมึงยึดไปมึงก็ยึดโดยพฤตินัยมึงไม่ได้โดยนิตินัยทางทหารไทยมันก็จะอ้างอยู่คำเดียวบอกเอ้ยเรายังไม่เสียดินแดนเพราะว่ามันยังไม่มีการเปลี่ยนเขตแดนยังไม่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาใหม่นะยังไม่มีการยอมรับเขตแดนใหม่กัมพูชามึงอยากจะยึดมึงก็ยึดไปโดยพฤตินัยทางไทยมันอ้างว่ายังไม่ได้เสียทางนิตินัยแต่เสียทางพฤตินัยมันก็ชิบหายอะดิเพราะอะไรอธิปไตยไทยมันเข้าไม่ได้มันมีแต่กองกำลังกัมพูชามันเข้ามายึดหมดแล้ว
อืม อืม <chuckles> ค่ะ อืม
เห็นไหมไทยเข้าไปไม่ได้เลยนะแต่ไทยมันก็ยอมเพราะอะไรผู้มีอำนาจไทยมันบอกว่าไปทะเลาะกับมันทำไมถ้าเราจะต้องไปเอาแผ่นดินเราคืนเราก็ต้องไปทำการรบรบแล้วเราได้อะไรเนี่ย
อืม อื
มันพูดอย่างเงี้ยนะ
ม
มีอำนาจของไทยบอกรบไปมันก็สูญเสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะเศรษฐกิจเสียหายแล้วก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยได้ดุลการค้าจากไอ้เขมรเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านมันบอกว่าเราเอาเงินดีกว่า
อื
ไปเอาแผ่นดินทำไม
ม
เอาแผ่นดินมาแล้วพวกมันเสียผลประโยชน์เพราะอะไรเพราะพวกมันไปมีธุรกิจอยู่ในกัมพูชา
ค่ะ
ไอ้พวกผู้มีอำนาจของเราเนี่ยเห็นไหมแล้วประชาชนไทยได้ประโยชน์อะไรประชาชนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเห็นไหมแล้วเราเสียหายประชาชนกัมพูชามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะอะไรมันก็ไม่ได้ภาษีอะไรเพราะว่าไอ้ผู้นำประเทศมันเนี่ยฮุนเซนมันก็เสวยสุขจากไอ้ผลประโยชน์ตรงนี้ที่มันได้กับไอ้ผู้มีอำนาจเนี่ยแหละผมถึงบอกนี่คือความจริงที่คนไทยมันไม่ที่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ความจริงว่าทำไมปัญหามันคลาคาสังมันไม่ยอมทำให้จบทั้งทั้งที่ทำให้จบนี่ง่ายดายมากปักหลักเขตแดนให้ชัดเจนตามสนธิสัญญาเดิมก็จบแต่มันไม่ยอมมันให้คาราคาสังอยู่อย่างเงี้ยเพราะมันจะได้เป็นจุดที่อะเวลาที่เป็นอะไรอ่ะเอ่อคนที่ทำความผิดทางฝ่ายไทยอ่ะเขาเรียกว่าพรมแดนธรรมชาติใช่ไหม
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
มันก็หนีเข้าไปมันเดินเข้าทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะเพราะมันมีกองกำลังที่พวกมันรู้กันเนี่ยเป็นคนเปิด
อ๋อ
แล้วก็ขนของเถื่อนหาประโยชน์เนี่ยนะฮะมันพูดคำเดียวมันบอกว่าลบไปทำไมลบไปแล้วก็สูญเสียทั้งสองฝ่าย
อืม
ไทยได้เปรียบนะพวกมันหาประโยชน์กันดีกว่าเนี่ยมันพูดกันหน้าด้านๆเลยเนี่ยแหละคือปัญหาความจริงฟังนะว่านะเนี่ยนี่คือความจริงเลยนะวีระนี่ไม่ได้พูดเรื่องเกินจริงเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พูดเรื่องจริงทั้งหมดนะทุกวันนี้มันก็ยังเก็บสวยหาประโยชน์กันตลอดแนวชายแดนนะทั้งทหารทั้งตชดรู้ไว้ด้วย
อืม อืม
และไอ้คนที่มันเป็นทหารใหญ่มันก็ยังมีอำนาจอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้
ค่ะ
เอ่ยชื่อรู้กันหมดทั้งประเทศเนี่ยจะให้เอ่ยไหมล่ะ
<chuckles> น่าจะยังไม่ได้ค่ะท่าน <chuckles> ค่ะท่านขาแสดงว่าจากที่ท่านพูดถึงมาเมื่อสักครู่เนี่ยเท่าที่ฟังอะค่ะก็คือแสดงว่าไม่ใช่แค่ผู้นำของในไทยแต่ว่าทางผู้นำของกัมพูชาเองก็คือมีการตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชามาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง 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 แล้วมันไม่รบกันจริงหรอกถ้ามันรบมันก็ยิงกันปะปาเดี๋ยวมันก็หยุดยิง
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่ารู้กันอยู่แล้วตกลงกันมาแล้ว
แล้วก็มันจะคุยกันว่าเวลาที่ประเทศมันเนี่ยมีวิกฤตทางการเมืองภายในอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องขอ ทำทีเป็นทะเลาะกันหน่อย
อ
นะเพื่อเรียกคะแนืนนิยม
ม
นะตอนนี้ไอ้พรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ยนะ People Party เนี่ยของไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งใหม่แล้วมันก็เลยต้องหึ่มๆนี่แหละ นะ
อืม
แล้วก็ประจวบเหมาะเวลารัฐบาล นะที่ ทักษิณเนี่ยมีอำนาจเนี่ยมันก็ชอบจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะ
อืม
นะมันก็เอามาเป็นเรื่องที่สร้างประเด็นแย่งพื้นที่ข่าวด้วยอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
มีแต่เรื่องเลวระยำทั้งสิ้นแหละครับบอกได้เลยนะ
ท่านคะ ค่ะ
ประชาชนไทยประชาชนกัมพูชาไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับนะมีแต่ผู้นำผู้มีอำนาจทั้งสองประเทศมันได้ประโยชน์กัน
เออ ค่ะ ท่านคะทีนี้จริงๆจากที่ได้ถามท่านไปว่าเคยได้รับข้อเสนอให้ได้การพ้นโทษจากกัมพูชาณวันนั้นเนี่ยท่านก็ได้พูดแล้วแหละว่าชัดเจนว่าท่านไม่มีทางขายชาติแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคำถามที่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ท่านจะยังตัดสินใจไปที่บริเวณชายแดนในวันนั้นอีกหรือไม่ท่านคิดว่ายังไงคะ
คือถ้าผมรู้ว่า ไอ้นักการเมืองไทยนี่นะ มัน พอมันรู้ว่าผมถูกจับแล้วเนี่ยมันจะให้ คุณเซนเอาผมไปฆ่าเนี่ยแล้วเรื่องอะไรผมจะไปอ่ะ ถ้าเรายังรู้อนาคตนะ
<chuckles> ค่ะ
นะใช่ไหมครับเพราะเราไม่อยากรู้อนาคตไงครับเราไม่รู้ไงครับ แล้วเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วเราก็ไม่ใช่ความคิดเราเราไปเพราะคุณพนิษฐ์วิจิตรเศรษฐ์สสพรรคประชาธิปัตย์เพื่อนคุณอภิสิทธิ์เขาขอให้เราพาไป
อืม
แล้วเขาก็เดินคุยกับคุณอภิสิทธิ์ตลอดเวลาเราก็มั่นใจว่าถูกจับยังไงเนี่ยนะ นายกอภิสิทธิ์ก็คงไม่ปล่อยให้เพื่อนเขากับพวกผมเจ็ดคนถูกจับหรอก
อ๋อ ค่ะ
แต่มันผิดคาดมันผิดคาดเห็นไหม
อ
อืมไว้ใจนักการเมืองไม่ได้ผมบอกไว้ใจนักการเมืองไม่ได้แล้วคุณพนิษฐ์นี่นะอยู่ในคุกแค่สิบกว่าวันสิบเอ็ดวันนะถูกปล่อยตัวคนแรกดูดิเออ
ืม ค่ะ อ๋อ
ผมนี่นะไม่ถูกปล่อยเลยนะ แม้แต่พวกคนอื่นหกคนเนี่ยได้รับการประกันตัวเนี่ยติดคุกแค่สิบหกวันนะอีกหกเอ่อรวมคุณปณิตด้วยนะคุณปณิตได้ไปก่อนคนแรกวันที่สิบเอ็ดแล้วก็อีกห้าคนเนี่ยได้รับการประกันตัวในวันที่สิบหกมกราแต่วีระมันไม่ให้ประกันตัวมันบอกว่าวีระเป็นบุคคลอันตราย
ค่ะ อ๋อ
จะ แม้ได้รับการประกันตัวไปอยู่ที่สถานทูตไทยก็จะไปก่อนะให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายกับประเทศมันเอ้ยวีระคนเดียวเนี่ยเฮ้ยมึงไม่ยอมปล่อยเลยเห็นไหมดูดิ
อืม
นะเป้าหมายคือวีระคนเดียวเลยแล้วมายัดข้อหาวีระกับคุณราตรีเป็นสายลับเพราะคุณวีระกับราตรีไม่ยอมรับว่าเป็นแผ่นดินเขมร
อืม
เห็น ก็เลยติดคุกอยู่สองคน
ค่ะ
เออแล้วก็มายัดวีระกับราตรีเป็นสายลับผมถามคุณหน่อยฮะสายลับเอกชนมันมีไหมในโลกอะนะ
<chuckles>
มันมีแต่สายลับของรัฐบาลถูกไหม
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเนี่ยอะมันยอมให้เขายัดข้อหาคนไทยว่าเป็นสายลับใครเสียหายอ่ะผมถามหน่อย
อืม
รัฐบาลเสียหายสิประเทศเสียหายเสียเกียรติภูมิว่าประเทศไทยเนี่ยแอบส่งสายลับไปจารกรรมความลับในประเทศเขมร
ค่ะ
มันหาว่าผมไปจารกรรมความลับทางทหารทั้งๆที่ประวัติผมตลอดชีวิตผมไม่เคยไปทำงานให้กับไอ้หน่วยงานความมั่นคงผมไม่เคยไปเป็นสายลับผมเป็นคนตรวจสอบทุจริตผมเป็นคนช่วยราชการต้านภัยคอร์รัปชัน
ค่ะ
นะหลักฐานผมมีชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมแต่ประเทศไทยตอนนั้นกลับปล่อยให้เขายัดข้อหาผมเป็นสายลับคุณดูความเลวร้ายของมันมันยอมให้คนทั้งโลกประณามประเทศว่าประเทศไทยเนี่ยส่งสายลับเข้าไปจารกรรมความลับนะแทนที่มันจะปฏิเสธบอกไม่ใช่วีระราตรีไม่ใช่สายลับ
อืม อืม ค่ะ
ทั่วโลกเขาปฏิเสธทั้งนั้นน่ะมีแต่ประเทศไทยปล่อยให้เขายัดข้อหาคุณดูความเลวร้ายของคนไทยที่มันทำกับคนไทยด้วยกันแล้ววีระเนี่ยกับคุณราตรีไม่ใช่คนเลวร้ายเลยนะตลอดชีวิตการทำงานวีระมีแต่ทำประโยชน์ให้ประเทศนะช่วยนะตรวจสอบการทุจริตก่อนที่วีระจะไปติดคุกเนี่ยในปีห้าสามเนี่ยนะครับปีสี่สามนะวีระเป็นคนเอาพลตรีสนั่นขจรประสาทออกจากการเมืองเป็นเวลาห้าปีนะไปดูประวัติปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดวีระเป็นคนเอาทักษิณติดคุกนะคดีที่ดินรัชดานี่ประวัติของวีระนะคุณดูก็แล้วกันชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมไม่เคยทำความเลวร้ายให้กับประเทศไทยเลยไม่เคยทำความผิดกฎหมายประเทศไทยนะครับแล้วมันจะไปทำความผิด
อืม ค่ะ อืม อืม
กฎหมายกัมพูชาได้ยังไงเพราะวีระมันยังยืนอยู่ในเขตแผ่นดินไทย มันไม่ผิดกฎหมายไทยแล้วมันก็ไม่ผิดกฎหมายกัมพูชาแต่ปล่อยให้กัมพูชาก็เอาไปยัดข้อหา ดูสิครับ
ค่ะ
ผมต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกเปซออยู่สามปีหกเดือนสามวันนะคุณ
โอ้โฮ
ไม่ใช่สามวันนะสามปีหกเดือนสามวันนะครับ ดูความเลวร้ายที่มันทำกับผม
เป็นเรื่องที่เลวร้ายจริง ๆ ค่ะท่านขา พอได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยต้องคิดตามกันต่อไปแล้วว่า ทิศทางจะไปสู่ความเลวร้ายมากขนาดไหนอีก อันนี้คือต้องบอกว่าในเรื่องแรกนี้นะคะ ที่ได้คุยกับคุณวีระนะคะ ในเรื่องของกร- กรณีของกัมพูชานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวีระด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะ นอกเหนือจากเราจะมีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนต่างๆค่ะ ในช่วงของการแตกประเด็นตรงนี้มาให้กับคุณผู้ชมทุกท่านแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ กับการกดไลค์ กดติดตามค่ะ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ ที่สำคัญค่ะ สำหรับในวันนี้คุณผู้ชมคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะมีการ อ่า ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการติดตะกร้ากันไว้นะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่บริเวณใต้คลิปนะคะ สามารถกดดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ส่วนในวันนี้ต้องฝากกันไว้เท่านี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ